โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมรวมชุดยอดฮิตนะครับผมพร้อมเสื้อเก่าซ่อนเกราะนั่นเองนะทุกคนก็จะมาแบบไหนนะครับผมแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire นะทุกคนสำหรับวันนี้นะมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน ไปไปดูกันครับผม สำหรับวันนี้นะผมจะเป็นกล่องนะครับผมรอรวมชุดนะครับผมยอดฮิตพร้อมเสื้อเก่าซ่อนเกราะนะทุกคนแล้วก็จะมีของใหม่ด้วยนะทุกคนนี่ฮะ ก็กิจกรรมนี้จะมาในรูปแบบของกล่องเนาะเป็นกล่องหกเพชรนะครับผมเจ็ดวันแรกหกเพชรนะครับผมมันต่อไปก็แปดเพชรนะครับก็ลดมาหนึ่งเพชรนะครับทุกคนไม่สองเพชรเออนะครับผมกิจกรรมจะมาในวันที่สิบหกตุลาคมถึงยี่สิบเก้าตุลาคมผมมาเกือบทั้งเดือนเลยนะทุกคนมาประมาณครึ่งเดือนนะครับผมประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็มีชุดนักแข่งด้วยนะครับทุกคน นี่ครับผมก็จะมีชุดนักแข่งขาวนะครับทุกคนแล้วก็นักแข่งดำนะครับทุกคน นี่โอเค ก็หกเพชรเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าชุดนักแข่งขาวนะผมจะสองร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็น อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโทเค็นนะครับผมชุดกระดูกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะผมเป็นเซตเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโทเค็นครับชุดดำเสื้อสีดำนะจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโทเค็นนะครับผมเสื้อสีขาวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโทเค็นเหมือนกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็ชุดนี้จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าโทเค็น แล้วก็อันนี้เสื้อไม่ไม่แน่ว่าเป็นเสื้อใหม่หรือเปล่านะทุกคน มันซ่อนเกราะด้วยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะทุกคน เสื้อไฟอันนี้เก้าสิบเก้าโทเค็นเก้าสิบเก้าโทเค็น ยี่สิบเก้าโทเค็นนะครับทุกคน แล้วก็อะไรฮู ฮูยูอะไรฮูโยดิดี้เออฉันใช่พ่อคุณไหมใช่ปะมาอ่านแบบนี้ปะ นะครับผมยี่สิบเก้าโทเค็นนะครับผมนี่สิบเก้าสิบเก้า สิบเก้านะครับผม ไอชุดนักแข่งอันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันกี่โทเค็นนะทั้งทั้ง ทั้งเซตนะครับทุกคนเออนะครับ โอเคครับผมก็มาเดี๋ยวไป จัดเลยนะครับผมสักหนึ่ง ชุดดีกว่าครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะเอาสักหนึ่งตัวละกันนะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จัดเป็น ไอ ดี อ่าเป็นอันนี้ละกันนะทุกคนนี่ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะมาดูกันว่าพี่จะหมดสักกี่เพชรเนาะมาทุกคน จัดไป ก็ หก มาทีละสิบกล่องแล้วกันนะครับทุกคนสิบกล่องเนาะ ไปฮะ สิบกล่องได้สิบสามโทเค็นนะครับทุกคน สิบสามโทเค็นนะผมพี่ต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะทุกคนหมดเท่าไหร่นะทุกคน เอ่อตะกี้หมดไปหกสิบเพชรใช่ปะทุกคน เดี๋ยวพี่ขอเข้าเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับผมสักครู่นะทุกคน ตะกี้นะครับผมหมดไปหกสิบเพชรเนาะ โอเคตอนนี้มีอยู่นะครับผมห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเพชรนะครับทุกคนก็ มาทุกคน บวกหกสิบเพชรนะครับผม มีหกพันห้าสิบเอ็ดเพชรนะทุกคนมากี่หกสิบเพชรแล้วนะทุกคนไปสิบกล่องครับผมมาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะครับทุกคน ได้ สิบสองนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้มีอยู่กี่โทเค็นมียี่สิบห้าโทเค็นแล้วครับทุกคน มาเดี๋ยวพี่ยี่สิบกล่องเลยแล้วกันนะทุกคนยี่สิบกล่องนะครับ ยี่สิบกล่องมา ร้อยยี่สิบเพชร โอ้โหยี่สิบสองอันนะครับทุกคน สี่สิบเจ็ดโทเค็นครับทุกคน ห้าร้อยกว่าเพชรคือมันไม่พอ คือไม่พอที่จะแบบว่าอันนี้เนาะ เออที่จะใช้ส่วนลดนะครับทุกคน ไปครับยี่สิบกล่อง โอ้โหแล้วยี่สิบห้าโทเค็นเองทุกคน โอเคไปกันต่อครับยี่สิบกล่อง ปึ๊บ โอ้ได้ยี่สิบโทเค็นครับทุกคน ตอนนี้อยู่เก้าสิบสองโทเค็นแล้วนะครับทุกคน หมดไปกี่เพชรแล้วอ่ะอืม มันห้าหกร้อยเพชรนะครับทุกคน มันอันนี้มันก็ขึ้นแล้วแต่ดวงด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ ยี่สิบเอ็ดโทเค็นนะครับทุกคน ได้มายี่สิบเอ็ดเป็น ร้อยสิบสามโทเค็นแล้วผมอีก ประมาณยี่ สี่สิบโทเค็นนะครับผมสี่สิบสี่สิบเจ็ดโทเค็นนะครับ มา อีก ยี่สิบกล่องครับผม ชิวๆเลยฮะ โอ้คือมันไม่ออกเลยวะทุกคน คือมันไม่ออกเลยอะทุกคน เออคือถ้าออกเป็นชุดก็ดีนะทุกคน โอ้โหยี่สิบเจ็ดโทเค็นครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดโทเค็นแล้วครับทุกคน อีกสองโทเค็นนะครับทุกคน อ่ะมาซื้อเทียกล่องครับผม ในหนึ่งโทเค็น โอเคหนึ่งโทเค็นโอเคครับผม นี่ฮะได้ โอเคครับผมก็ได้มาแล้วผมเป็นนะครับผมเสื้อฮูดเทสดีนะครับทุกคน หลายอย่างเท่งานทุกคน โอเค ก็ มามาดูกันว่าพี่หมดไปเท่าไหร่เอาสำหรับเสื้อนี้นะผมมันใส่ได้ทั้งผู้ชายหรือหญิงหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูนะครับผม เสื้อตัวนี้ใส่ได้ ผู้ชายผู้หญิงหรือเปล่านะผมหรือใส่ได้แค่ผู้ชาย เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับทุกคน อืม อ๋อใส่ได้แค่ผู้ชายอย่างเดียวนะผมผู้หญิงใส่ไม่ได้เนาะนี่ครับทุกคน เอาจริงๆก็เท่อยู่นะทุกคน เออเท่เท่เท่ อย่างเท่อะทุกคนเออ ก็นะครับผมหมดไปทั้งสิ้นนะครับผมตอนนี้มีอยู่ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับทุกคน หมดไปแปดร้อยห้าสิบสองเพชรนะครับทุกคนนะ แปดร้อยห้าสิบสองเพชรนะครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้เนาะ โอ้บางคนอาจจะได้อาจจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผมมันก็แล้วแต่ดวงของคนนะครับผมใครที่ดวงดีหน่อยก็ นะครับผมอืมนะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ